โยโลทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ Filllykung และพี่ขวัญ kncrazy อีกแล้วนะครับวันก็อยู่กับ Hardcore Survival กันอีกแล้วนะครับสำหรับ part ที่สอง
part ที่สองนะคะ สวัสดีครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็มีเป้าหมายที่จะขุดเหมืองทำเกาะกันนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นแค่เกาะ iron ก็พอแล้วนะครับ
ทำเกาะ เราก็มีเกาะอยู่แล้วนี่เนี่ย
diamond
เกาะของเราเนี่ย เห็นเปล่า
โอ้โห
ต้องเกาะอีกเหรอ
คนละเกาะครับ
<laughs> อันนี้เราก็เล่นไปนิดนึงนะคะ เล่นไปนิดนึง แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายนะ ก็เหมือนเป็นการทำฟาร์มไป
นะฮะ ก็แบบขำๆ
อ้าว
เล่นกันขำๆ ไม่มีอะไรมาก
ขำๆด้วย
ขำๆ
อาวุธพร้อมยังอ่ะคุณที่ขุดอ่ะ มาทำที่ขุดไปยัง
อาวุธ เอ่อ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเหรอ
แต่ผมว่าผมปิดเมฆดีกว่า โอเค
เนี่ยมันเหลือ iron ตั้งเดี๋ยวเขาทำสองอันแล้วกันที่ขุด
ทำผมทำเป็นเอา เอาแค่ที่ขุด stone มาเยอะๆก็พอละ <laughs> ประหยัด
นี่เอาที่ขุดไปสองอันแล้วก็เดี๋ยวที่ขุดดินอันนึง
เดี๋ยวพยายาม พยายามจะขุด
ฮะ
คือพยายามจะขุดไปไกลครับวันนี้
ทำไมอะ ถ้าขุดไปไกลแล้วไปเลยใช่ปะ
ถ้าขุดไปไกลมีสิทธิ์ที่จะบินฮะ
บิน
มันมีโอกาสที่จะบิน โอ้ แล้วก็เริ่มมืดแล้ว โอ้ เร็วจริง
เราจะเอาขุด เราจะขุดลงตรงไหนล่ะ เอาเลยเต็มที่ โอ้ยพี่ลืมเอาไฟออกมา
<laughs> คนมันตรงนี้เลย
ข้างบ้าน เยี่ยมค่ะ
Good job
Good job โอเค เยี่ยม Good job
ไม่ใช่ขุดไปโดนน้ำนะเนี่ย
อ่ะ Good job เออ พี่ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน ข้างบน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขุด เดี๋ยวขุดแนวเฉียง
ตรงนั้นเป็นน้ำอะค่ะคุณ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
เออขุดเอียงไปข้างนี้ก็ได้
ขุดเอียงได้
ฟิวขุดพี่ตาม <laughs> ก็ใช้แรงงานฟิวเลย
โอ้ย โอ้ยหิน หิน ไอ้หินนี่อยากได้ สวย อยากได้ จิ๊บขออีกขออีก
เอาไปตกแต่งบ้านเนาะ
ครับ เอาไปตกแต่งบ้านแถมไม่ตกด้วยหิน โอเค เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเอา pickaxe ใหม่ก่อนแตก จะแตกอะ
โอ้ ขุดต่อลองแล้วกันนะ บอกแล้วว่าให้ขุดมาเตรียมทำเตรียมเผื่อมาก็ไม่ทำไง คนเราหนอ
ป่ะครับ เตรียมมาสองอันครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่พอ
เยี่ยม
ชึบ
อุ๊ย
<laughs> ชึบ
เจอไอรอนละ
ขุดไปเลยครับ ใช้ pickaxe pickaxe ขุด
ได้ฮะ ตอนนี้แต่ตอนนี้ขุดโค้ก่อน ได้โค้มา
โคแล้ว
เขาเรียกโคหรือเขาเรียกโคนะ
โคครับ โค เคิร์ล
โอ้
เกียม ชึบ ชึบชึบ
จิ๊บ
ชึบ
จิ๊บ อืม จิ๊บต่อ
ชึบ ชึบ
จิ๊บ จิ๊บ
แล้วก็วางเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
ในชีวิตและทรัพย์สิน
แปะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ขวัญขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้ครับว่าทำไมถึงปลอดภัย
ทำประตูไว้เหรอ แข่งกันเปล่าใครได้เพชรก่อนกันเปล่า
เอาเปล่าแต่เอาให้รอดก่อนดีกว่า
เอาปะล่ะ
เอาให้รอดก่อนดีกว่า
เออเอาเฮอะได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วถ้าเจอ
เขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เขาเก่งอยู่แล้วนะเขาได้อยู่แล้ว
กูจอบ
อย่า good job
ขุดจอบ
รีบๆตามมาหน่อยจี
โอเคครับเอามาหกเอาพี่แอกมาเพิ่มอีกหกอันครับ
โอเคเยี่ยมนั่นแหละต้องเตรียมมาเยอะหน่อย
ปักทอดไว้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวขุดหน่อย
มืดตึ๊ด
ขุดหน่อยจึ๊บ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 
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอีกแหละ
ขาวหน้ามันพก
<laughs> จึ๊บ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 
พกมาแต่ pickaxe นะครับไม่ได้พกทอสมา
ไม่เป็นไรค่ะพี่มีทอช
โอเคฮะ
อ่ะขุดต่อไปพอแหนกขุดไป
โอ้ แตกคามือ
<laughs> แตกคามือพี่ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
ก็มันแตกไปแล้ว
ฟิวทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ราปิดอะ
ลาลาพี
ลาปิชลาปิช
ลาพีท เนี่ย เอาไปตกแต่งได้เฉยๆฮะจบ
ตรงนี้มันอยู่ y ที่เท่าไหร่ละ y ยี่สิบห้าเหรอ เขาบอก x y เท่าไหร่ถึงจะมีเพชรอะ
ว่า เออสิบสามถึงห้าครับ
สิบสามถึงห้า หมายถึง y เหรอ
ครับ y สิบสามถึงห้า
นี่ y ยี่สิบห้า
ช่วยปักนะครับ <laughs> เริ่มมืดอีกแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
มองไม่เห็นละโอเค
ถูก ระวังนะระวังนะคุณลงไปฟึบล่วง
ไม่เป็นไรครับยังไม่ฟึบหรอกครับ
ตาย
กดชิปกดชิปเพื่อความปลอดภัยในชีวิตเลยฮะ
ตายดูดีๆนะ ดูดีๆนะ
โอ๊ยเหล็ก
อ่าเหล็ก
อันนี้ไม่ค่อยเยอะแต่ก็โอเค
ก็ได้อยู่นะ
ได้หกแล้วก็
ไว้สิบแปดละ
เจ็ด เอ้ยเจ็ดแล้วก็ แปด
แปดแปดก้อนเลยเหรอเยอะอะ
โอเคฮะ ได้แปดฮะ แล้วก็อด <laughs> อดกันเผื่อเผื่อมันมันมีพื้นที่ให้ม็อบมันเกิดครับอุ้ยขุดทองไม่มีไม่มี
อุดทำไม
pickaxe เหล็กด้วย
อ๋อพี่มี
เออพี่พี่ขวัญฝากคุณนะฮะ ขุดทองพี่ขวัญขุดทอง
พี่ขวัญขุดทอง เยี่ยมเยอะอยู่นะ
ครับซึ่ง <laughs> แทบไม่มีประโยชน์เลย
โอเค
เพราะทองถือว่าเปราะครับมันเป็นหินเปราะ
เอาไป มันเป็นหินปอดแล้วทำไมต้องหายากอ่ะ
ตามบอกแล้วมีแค่
ทำไมต้องหายากกว่าไอรอน
มีแค่คุณค่าในธรรมชาติเท่านั้น
อ๋อ
ลงไปประมาณชั้นที่เจ็ดแล้วกันอุ้ยเจ๋งอะ
ลาปิส
ปี๊บ
ปิช
<laughs> บิช
ยามปิชและโต
โอ้ยเล็ก
ว่าแล้วเจอลาฟีต้องเจอแหละเอ่อ redstone
redstone ต้องใช้ pickaxe เหล็กครับ redstone
มาเดี๋ยวขุดให้ แล้วเหล็กข้างในบ้านก็มีทำไมไม่คราฟมา
ไม่อะประหยัดดีกว่าครับ
โคตรประหยัดเลยอะ เล่นกับพี่ไม่มีคำว่าประหยัดเมื่อกี้พี่ทำมาตั้งสองอัน
ผมประหยัดเก็บไว้ใช้เป็นเก็บตกเกาะไปเลยไง
อ๋อให้ทำเกาะให้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับเกาะแบบเอาไว้ให้อยู่ได้ครับ
ได้อยู่กับพี่อยู่ได้อยู่แล้วน้องไม่ต้องกลัว
เกาะแบบเกาะไม่ปล่อยเลยครับ
ฮะ
แบบไม่ปล่อยเลยครับเกาะ
เกาะเกาะอยู่เลยไม่ปล่อยขุดลงทางไหนเนี่ย
ซื้อกาวตาช้างได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้โฆษณานะครับ
ลงทางเดิมว่ะ ตอนนี้ Y สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อ่ะ ครับพยายามไปที่วายที่เจ็ดดีกว่าครับ
อ่ะลงไปดิ
อุ๊ยเดี๋ยวนี่มัน อ่ะปุ๊บปุ๊บ นะ พี่พี่พี่ขวัญขึ้นมาเดี๋ยวจะอุดตรงนี้ฮะ
ทำไมอ่ะกลัวบอนมอนเกิด
พี่พี่ขวัญลองเปิดปะล่ะเดี๋ยวจะรู้เรื่องฮะ
พี่ก็ไม่เคยจะปิดนะเวลาพี่ขุดได้อะพี่ก็เปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ลงไปเรื่อย
กันป่าที่ที่กันปกติผมก็ไม่กันนะแต่เห็นว่าอันนี้เป็น hardcore เลยกัน
อ๋อเปี่ยวใช่ไหมคะ
อันนี้วายที่ไหนเนี่ยอ๋ออีกชั้นหนึ่งแล้วกัน โอเคฮะช่วยปักทอนะครับ
โอเคครับปักอยู่
ตอนนี้วายที่เจ็ดแล้วครับตอนนี้ก็
รัช
ขุดตรงได้ละ มาเดี๋ยวจะขุดเป็นแนวนี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ขุดไปอีกฝั่ง
อุ้ย เจอ redstone อีกแล้ว
งั้นพี่ขุดไปทางนี้นะ
ครับพยายามอย่าไปไกลมาก
ไปได้
เอาให้จำทางได้ก็พอครับอุ้ย
ไม่เป็นไรหรอกขุดตรงขนาดนี้ไม่ได้ก็
โอ้ยทาง พี่ขวัญเชื่อไหมครับพี่ขวัญขุดแบบเนี้ยพี่ขวัญลองมาตรงผมดิ
<laughs> เออ อุตตา อะไรวะ เอาทอนไปแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
เออแบ่งครึ่งนะฮะ
ทำไมเขานี่ข้างหลังทำไมเขารู้สึกว่าเขาได้เยอะอะทำไมเราแบบขุดตรงแล้วไม่มีอะไรเลย not something
Something wrong
เจอแต่ redstone อ่ะอ่า
พี่ขวัญพี่ข้าพี่ขวัญหันหน้าไปนิดหนึ่งก็จะเจอนะฮะ
ใช่ไหม
ก็จะเจอของดีอะครับ
อะไรอะ
ว้าวก็พี่ผมขุดเนี่ย
redstone อีกแล้ว
redstone เก็บไว้ทำอะไรได้ยังไม่รู้นะฮะ อุ๊ยเหล็กอีกแล้ว
ทำพวก
เหล็กอีกแล้ว
เนี่ย เขาไม่เจอเยอะอ่ะ พี่แม่งขุดตรงก็คือขุดตรงอย่างเดียวแหละเดี๋ยวยังไม่แยก
ขุดตรงของจริงอันนั้น
อืมเดี๋ยวแยกไปฝั่งนี้ดิ
ไหนดูซิได้ไอ้อันนี้มันหินอะไรอ่ะสวยดี
เห็นอะไร
แกรไนท์อ๋อแกรไนท์แกรไนท์ไออะไรวะ หินอะไรวะโอ้ยแตก
แต่อีกแล้ว บ่อยนะเราอ่ะ
เออ ทำไมมันแตกบ่อยแตกง่ายจัง คำ
ฟิวแตกง่ายโทษโทษ
ขำ pickaxe แตกง่าย ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรง
อ๋อพี่เอกแตกง่าย ไม่ใช่ฟิวแตกง่ายใช่ไหมไม่ใช่
ทำไมครับอะไรแตกครับ หัวแตกหรือเปล่า
แอกแตกไง
อ๋อ pickaxe แตก pickaxe นี่
เขาบอกว่าเจอดินแล้วจะเจอสิ่งดี
เจอสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตซื้อประกัน
ๆจริงหรือเปล่า
ขายประกัน
ขายประกัน
โฆษณาอยู่กับเพื่อน <laughs> อยู่กับเพื่อน ไม่ซื้อไม่งอน
ทำไมฟิวต้องขายประกัน
ครับผมไม่ได้ขายประกัน
ฟิวชอบขายประกัน
สนใจติดต่อได้หนึ่งเก้าหนึ่ง
ฟิวไม่เจออะไรเลยอ่ะฟิว
ของผม <laughs> ของผมได้เหล็กมายี่สิบแล้วเนี่ย
รู้สึกฟิวจะได้เยอะกว่าเราเยอะ ว้าวมันไม่เจออะไรเลยอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
ปิดทางแป๊บ
ที่จริงพี่ขวัญมีเหล็กกี่อันนะครับในตัว
พี่มีพี่เจอมาแค่สี่เอง
เจอแค่สี่ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ยังไม่ได้กรอบแม้แต่คนหนึ่งเลย ถ้ากรอบนี้ถ้าจำไม่ผิดจะใช้ยี่สิบเจ็ด
ใช่
นะครับเอาเป็นว่า part นี้เดี๋ยวเอาให้บรรลุได้กรอบทั้งคู่ดีกว่า
เหรอ จัดไป
โอ้ยลืมไปก่อน
เดี๋ยวพี่เอาเกาะทองก็ได้
เกาะทองเกาะทอง
เกาะ
ทองทอง
ทอง
แถวแถวผมมีทองอยู่อะ
โอ้เขาขุดแบบซิกแซกมากอ่ะ เรานี่ขุดตรงไปไหมเดี๋ยวเราขุดใหม่นะเปลี่ยนการขุดใหม่
ของผมก็ตรงนะที่ผมขุดก็ตรง
คุณซิกแซกเป็นบางบล็อกไง
เมื่อแต่หลังๆที่ผมตรงอย่างเดียวละ
นี่เจอโคอีกแล้ว
โคโคแล้วเจอกระบือไหมฮะไอ้ยกระบือไหมครับ กระบืน
มันมีแต่โคไม่มีกระบืออะเธอทำไงดี
ทำไงดีล่ะ ลงมอส
ลงมอดเหรอถึงจะเจอใช่ไหม
บัฟฟาโลมอส
บัฟฟาโลมอสมีด้วยเหรอ
ไม่ไม่มีอะ เอ๊ะแต่ถ้าโมเคียเจออาจจะมีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ จำไม่ได้ละ
มีป่ะโอ้ยแตก
เอาได้แตก
ที่ขุดแตก
ขุดแตกเข้าไปถึงขุดให้มันแตก
มันเปราะบาง
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่หินอะไรเนี่ย เฮ้ยหินใหม่วะ
ไม่
Andesite เอ้ยสวยอะ สวยแต่ขอไม่เก็บเยอะแล้วกันเดี๋ยวของเต็ม
หินใหม่ เอ๊ะขุดเจอทางเดิม
มันแปลว่าใกล้ อะ คุณอีท่าไหนเจอทางเดิน
<laughs> อ้าเจอแล้วค่ะ
เจอเหล็ก
เจอเหล็กใช่
อื
ถ้าเจอเพชรพี่จะกรี๊ดนะ
ม
แต่ถ้าพี่ไม่กรี๊ดคือพี่เจอเหล็ก
อัน อย่าให้เจอกีนะครับเจอกีมีกีอยู่สองอย่างครับ <laughs> กีเจอม็อบ
กรี๊ดเจอซอมบี้ เอ้ยเจอ creeper ดีในเนี้ย
ถ้าปักทองเยอะๆอาจจะไม่เจอครับ
ไม่เจอหรอก ไม่แล้วเราไม่ได้ไปตรงแถวไอ้นั่นด้วยไง
โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยว pickaxe โอ้ pickaxe เหลืออีกสี่อันนะ ยังยังมีชีวิต
สี่อันแล้วเหรอ
ยังมีโอกาสรอดอยู่ครับ pickaxe เหลืออีกสี่อันนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวอ่า ตอนนี้ เอ๊ะเขาเรียกอะไรวะ ไอ
ว่า
เดี๋ยว y y อ๋อ y เจ็ดอยู่ดีโอเค ไม่ผมเรามอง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 ไม่เป็นครับ เอ จี ยู ไอ ใหม่อ่ะ
อ๋อ
เหล็กเหล็กเหล็กปักท้อแปะ แปะ เอ้ยเจอกี่อันวะเนี่ยรอบนี้เจอสองสามสี่ ห้าหก
อื้อหือ
<laughs> เจอหกครับ
อื้อหือ ทำไมได้เยอะอะคะ ฟิวขี้โกงอะ
ไม่รู้ครับ กรรม
ฟิวขี้โกงอะ
ผมไม่โกงครับอย่าคดโกงโอ้ย
พี่เจอแต่โค้ชไอยพี่เจอแต่ทอช
อือฮึ กรรม เอ๊ะโหแล้วมันจะเจอไงวะเนี่ย หาไม่เจอเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
จนท้อผมก็จะหมดตามละ
ก็ค้าใหม่เลยไม้เอามามะเนี่ย
อ๋อเอามา
อืม
เดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปิ๊บปึ๊บปึ๊บปิ๊บปิ๊บ
ฮะปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บคืออะไร
ปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บระบบสัญญาณอะเครื่องเสียงไม่ทำงาน
เครื่องเสียงพังใช่ไหมคะ
ครับไมค์ไมค์ทำท่าจะพังแล้วใช้มานาน อยากได้ไมค์ใหม่
ทำไมเจอแต่ เจอแต่ถ่านนะ
ทานกี่โวลต์ครับ
เจอเยอะมากอ่ะ
โอ้โหผม มีแค่ยี่สิบสี่อันอะทาน
เจอเยอะมากจะรู้สึกว่าขี้เกียจขุดแล้วเนี่ย
เอ่อของพี่ขวัญฝั่งพี่ขวัญมีเหล็กกี่อันครับที่บ้านยังเหลือเหล็กป่ะครับเหลือสิบสามป่ะ
ที่บ้านมีเหล็กอยู่สิบกว่าอันอะ
เหลือสิบกว่าอันของพี่ขวัญมี
ที่พี่มีแปดอัน
มีแปดอันบวกกับอีกยี่สิบหก
ก็ยังไม่ครบหรอกก็ขุดไปเรื่อยๆอะ
ไม่น่าถึง งั้นเจออีก stack หนึ่งแล้วเดี๋ยววิ่งกลับละ
วิ่งกลับแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นภัยต่อชี
แล้วก็เจอ redstone อีกแล้ว
มันอาจจะเป็นภัยต่อชีวิตได้ครับการขุดเหมืองยาวๆเนี่ย
ทำไมอะ
เป็นภัยต่อชีวิตที่ม็อบมันจะเกิดง่าย
หมด
ต้องพยายามปักท้อครับปักท้อมันจะเป็นการลดการเกิดของทอไอ้ม็อบครับ
ใช่อะค่ะ
น่ากลัว น่ากลัวแปะ
ถ้าขุดปุ๊บลาวาไหลลงมาได้ไงเนี่ย
แปะ สนุกสิครับ
สนุกจริงอะ
แล้วก็อาจจะได้จบ part สองไงครับ <laughs> แล้วก็จบแบบไม่มีคลิปต่อไปเลย
จบแบบบ๊ายบายจ้ะท่านผู้ชม อะไรอย่างเงี้ย
bye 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 from lava
บ๊ายบาย from lava
โอ้แตก
พี่ขุดมาไกลมากแต่ไม่เจอเลย
เหลือสามอันแล้วครับ
คืออะไร
pickaxe เหลือสามอันแล้วครับ รอลุ้นฮะจะหมดแล้ว
คืออะไรขุดไปแต่ไม่เจอคืออะไร
มันคือสิ่งที่เราหาไม่เจอ
อ้าเจอละโอ้ยเยี่ยม
ของผมขุดแบบมีแนวครับ ขุดเป็นสามเหลี่ยมอุ้ยเผลอขุดท็อต
ดูพี่จะรู้มากมีแนวขุดมั่วมาก
มีแววมีแววมีแววขุดมั่ว
ใช่แบบขุดโค่นมั่ว
รู้สึกว่าผม
อู้แตกหมดละ
<laughs> ของผมเหลืออีกสามอัน ของผมขุดเป็นทางตรงด้วย โอ้ยเสียงลาวา
ปุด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 ระวังนะ
เมื่อกี้ได้ยิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว
ปุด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 ระวังนะ
เหมือนจะอยู่แค่บนหัวผมด้วยนะ
<laughs>
<sighs> ลุ้น
ฟิวจำทางกลับไม่ได้
อะ
เดี๋ยวเดินวนเนี่ยอันนี้เดินวนใช่ไหมเนี่ย
โอ้เจอเหล็ก
อ๋อเจอแล้ว
ของผมทางมันไม่ไม่ยากมากของผมมันคือมันขุดมาเป็นทาง
เธอไม่คดเคี้ยวอ่ะอ๋อเดินทางตรงมาเรื่อยๆแต่ขุด
แต่ขุดลึก
อ๋อทองทองเธอไม่เอาทองเหรอ
ไม่มี pickaxe เหล็กครับ
พังแล้วว่า
เจอ redstone แล้วก็ไม่ขุดแล้วผมก็วิ่งเพจละ
เห็นแล้วเหรอ
เนี่ยในตัวผมมีเหล็กสามสิบสี่อันบวกกับของพี่ขวัญก็อีกแปด สามสิบสี่บวกแปดได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเอ่ออีกประมาณสิบกว่าอันก็ประมาณห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ก็จะได้ทั้งคู่แล้วครับ
ที่มีสิบเก้า
โอ้โหได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วครับ
อ่ะไปขึ้น
นี่ครับอันนี้คือทางไปครับ กด spacebar ค้างไว้เลยครับเอาผม
ระวังนะขึ้นไปแล้วจะเจอ
มามานะครับดาบเตรียมไว้อยู่ครับ แต่
ตุ้ม
แต่แต่ถ้าเจอ creeper ที่ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมก็วิ่งอย่างเดียว
ตาย ตุ้มตาย
โกโก้คันกำเนิด
เกิดเป็นโกโก้ครัน
ไหนมีไหม
ถึงยังถึงยังถึงยังลุ้นลุ้นลุ้นถึงยังยังไม่ถึงอ่ะ ถึงยัง
ยังฮะ
โอ้โหฝนตกเหรอ
ฝนตกอีกแล้ว
โอเค
ฝนตกอีกแล้ว มาเข้ามากันครับ
อ่าเข้าบ้าน
มาเรามาดูกันครับว่าจะได้ขนาดสามสิบสี่อ่ะใส่เข้าไป เดี๋ยวไอกระต่ายกระต่ายโอ้มีสิบสามอันจริงด้วย เดี๋ยวมีอะไรที่
ตอนนี้เต็มไปหมดอ่ะ
ฟาร์มฟาร์มครับโอ้ฟาร์มฟาร์ม เดี๋ยวเราทำขนมปังกินก็ได้แล้วนะ
ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำฮะเอ่อทำไงวะ
ทำไงวะ
อ๋อเนี่ยครับ
สามอันนะ
มามามา เนี่ย อยู่อยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยว
อยู่หน้าบ้านครับ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเอาซีดไปปลูกก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเออเอาทีไปปลูกกันก็ได้ครับ เดี๋ยวผมให้พี่ขวัญกินอันนึงก่อน
โตยังเนี่ย
อันนี้โตโตแค่สามเอ่อโตแค่หนึ่งสองสามสี่ต้นสี่ต้นครับ
โอเค thank you สี่ต้น เอาไปเก็บดิ
เดี๋ยวเข้าไปเก็บมัน
ฝนตกก็ดีนะมันโตไวมากเลยอ่ะ
ขอทุก เดี๋ยว ก็จะบอกทุกก็ดาวฟอลดีไม่ได้กลัวแหลก ไม่ดีกว่าปล่อยไว้แบบนี้แล้วกัน
เออแต่มันแหลก เราจะสร้างบ้านด้วยหินไหมได้หินมาเพียบเลย
โอ้ ดีฮะ คิดอยู่
Redstone lapis
บีช
cobblestone lapis
ครับนี่พี่ขวัญยังเปิดเช็ดอยู่ใช่ไหมครับลองดูที่ lapis นะครับ
อืม
จากเลขสี่ครับ
อู้
<laughs> ชีวิตนี้เจออย่างเดียว
พี่เจอแต่พี่ไม่เก็บ
แล้วก็ได้ขนมปังมาอีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็เอาไปแปะ
เขามีไก่อยู่ สามตัว
กำ กำพี่ขวัญกินไก่
เขากินไก่
เดี๋ยวมาดูกันนะถ้าสมมติว่าอะไรนะถ้าสมมติว่ามันคราฟได้ครบทุกไอ้ทั้งคู่จริงๆก็จบ part นี้ได้ <laughs> นะฮะ
ใช่
โอ้โหน่า
โอ้ฝนแบบเหมือนจริงมาก
ฝนมัน
เฮ้ยดูดิยืนใต้ต้นไม้ฝนไม่ตกเท่อะ เหมือนจริงอะเรามาหลบฝนอยู่ใช่ไหมเธอ
กำ สุด ไม่รู้ครับผมทำลายต้นไม้แล้วจะได้เกิด
เธออย่าทำลายต้นไม้สิ
น้ำจะได้ท่วม
ไม่เอาไม่เอาน้ำท่วมนะ
กำ
ทำไมช่างโรแมนติกอย่างเงี้ยคะ
ไม่รู้ครับแต่ได้กลิ่น
ยืนหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้อะ
<laughs> ได้กลิ่นตัว
<laughs> ได้กลิ่นตัว
เผ็ดละ
หยี
มาเดี๋ยวผมไปหาซีดเพิ่มดีกว่า
อืมยังไม่ได้เออใช่ไปหาสีมาปลูกเพิ่มดีกว่า
แถวนี้หญ้าผมเคลียร์ไปหมดละ
ก็ต้องหาแถวอื่นแล้วแหละ นู่นฝั่งโน้นมีต้นหญ้าอยู่
เดี๋ยว
จัดไปกันจัดไปเอาต้นหญ้ามาเอาซีด
แค่เก็บแค่เก็บหญ้าแค่ตัดหญ้าอย่างเดียวพี่ขวัญอย่าพยายามอย่าวิ่งเร็วนะครับอันนี้มันจะลด hunger เยอะ ไอ้วิ่งเร็วที่ตัวลดเลย
อ๋อ เฮ้ยอะไรอะวัว
อุ้ย โอ้โหขวานแตก
กระต่ายนี่เลี้ยงไงคะ
กระต่ายเหรอครับ กระต่ายเออเดี๋ยวก่อนมีวีดก็ทำฟาร์มได้ดิ ทำฟาร์มสัตว์ได้
แล้วเอาอะไรล่ออะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
กระต่ายเอาวีดล่อเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดใช่มั้งครับไม่รู้ดิ
ใช่ไม่กินอ่ะมันไม่กิน
แครอทหรือเปล่า
ต้องแครอทดิ ซึ่งแครอทเราก็ต้องไปหาจาก ซอมบี้ ที่มันจะ drop หรือไม่ก็หมู่บ้าน
โอ้ my god
ซึ่งแบบโอ้ my god ยากมาก
ชิบหาย
ยากมากเลยอะ
โอ้โหตายละหาหาทีนี่พลิกแผ่นดินหาเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
พลิกแผ่นดินหาเลยนะครับ
หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่ไหม
ครับแล้วก็เริ่มมืดแล้วพี่ขวัญผมว่ากลับมาเหอะ
ใช่ค่ะเฮ้ย เอ้ยเจอแกะ
เดี๋ยวถ้าตายเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะซวยฮะ ซวยอาจจะได้จบ part สอง
<laughs>
เอ๊ะเดี๋ยวเหล็ก สิบเก้าอ๋อนี่ยังไม่เสร็จ
อุ้ยกลับแล้วกลับแล้วโอเคกลับกลับกลับโอเคกลับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงซอมบี้ กลับดีกว่า
พี่ขวัญกลับมาก็ได้ครับ ตอนนี้ผมตีกับสเกลครับ
กลับแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
มา แล้วก็ตายไปอีก
กำลังว่ายน้ำมาอยู่สเกลอยู่ข้างบ้าน สเกลอยู่หน้าบ้านปะ
สเกลไม่รู้ว่าผมเคลียร์อยู่ครับ
เออ โอเคเยี่ยม
โอเคครับ
ไปละเข้าบ้าน
กลับมาแล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับมาแล้วได้กระดูกปลูกฟาร์มต่อ นะครับ creeper
ไม่มีวีดเหรอเอ้ยไม่มีขนแก่วูดอะ
วู ไม่มีครับ
วูดวูดวูด ไม่ถ้ามีจะได้ทำเตียงแล้วก็นอนให้มันเช้าได้ไง
อ๋อ ไม่มีครับ พี่ขวัญเจอแกะบ้างปะล่ะ
อ่า เจอแล้วเมื่อกี้เจอมาสองเมื่อฝั่งโน้นน่ะมีอยู่แต่ว่าได้ยินเสียงซอมบี้ก็เลยวิ่งกลับมาก่อน
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรแต่แต่พอจำทางได้เนาะ
จำได้จำได้แต่เราคราฟชุดได้เลยใช่ไหมโอเคเพราะของพี่มันเผาเสร็จละ
อ๋อโอเคครับ คิด พี่ขวัญลองเอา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 เหล็กมาก็ได้ครับ
คราฟเลยนะ
ครับครับ
คราฟชุดเลยนะ
ครับครับได้เลยครับ ลองดูครับว่าได้หรือเปล่า
โอเคขาดเสื้อ
เดี๋ยวผมลอง อ่า
ได้ได้ได้
กางเกง หมวก แล้วก็รองเท้า
โอเค
แนวได้ครบแล้วครับ อันนี้ของผม
ครบแล้วเหมือนกันครับ
อ้าวโอ้ สุดยอดอะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> เอออะไร
เยี่ย โอ้ โอ้ นะฮะก็ได้เกาะครบแล้วนะฮะ
ไปแล้ว
โอ้ สุดยอดนะฮะ ก็น่าจะหมด part part นี้เพียงเท่านี้นะฮะ
รัชผม เจอกันใหม่
นะครับ
part หน้านะคะ
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบซีรีส์นี้กันหรือเปล่านะครับ
ไปแล้ว
นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ขวัญมากที่มาร่วมอีกแล้วนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
ค่ะ ครับ ก็ขอทำการเอาลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ